สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราอยู่กันกับ Genshin Impact และ quest พูดภาษาแมวนะทุกคนนะ ถ้าใครทำ quest ที่ซูเมรุแล้วก็ไปเจอ quest อยู่ที่ท่าเรือนะครับ แล้วเขาก็จะให้เราไปตามหาแมวใช่ไหมเขาจะสอนให้เราพูดภาษาแมวนะครับอันนี้ เราต้องตอบให้ตรงนะครับ พูดภาษาแมวให้ตรงเราต้องพยายามดูทุกคน เขาก็จะสอนเราแล้วก็จำไว้ว่ารอบนี้จะต้องตอบอะไรแล้วตอบให้ตรงนะครับ แล้วเขาก็จะสุ่มจำนวนแมวไปเรื่อยๆนะครับ สุ่มแมวไปเรื่อยๆ ลองเลือกหัวข้อเวลาพูดคุยแบบหลาย ๆ แบบดูนะครับ แล้วก็สุ่มมาเจอหลาย ๆ แบบ ถ้าสมมุติว่าเราไปตามหาแล้วเจอแมวครบนะครับ รู้สึกว่ามันมีทั้งหมดแค่ประมาณ 3 ตัวนี่แหละนะครับถ้าเจอแมวครบทุกตัวแล้วเราก็จะได้รับความสำเร็จรับ Cat Meow if you can นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ